สนับสนุนโดยริวก้าคงทนประหยัดน้ำมันต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ริวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่
เมื่อวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลโทพิสิทธิ์ สิทธิสาร แม่ทัพน้อยที่หนึ่ง ได้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาความรักความสามัคคีเพื่อชุมชนเข้มแข็ง จังหวัดอ่างทอง ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่าตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้เข้ามาบริหารการปกครองประเทศ เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความสงบกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มโดยเร็ว รวมทั้งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วน เฉพาะหน้าเป็นการชั่วคราว จังหวัดอ่างทองได้ดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับประกาศและคำสั่งตามแนวปฏิบัติหน้าที่ของคสช.ทุกกิจกรรมอย่างเคร่งครัด โดยโครงการพัฒนาความรักความสามัคคีเพื่อชุมชนเข้มแข็ง จังหวัดอ่างทอง มีวัตถุประสงค์ในการจัดขึ้น เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ โดยเฉพาะคนในจังหวัดอ่างทอง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน จากกรณีที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ได้เข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ เพื่อเป็นการพัฒนาความรักความสามัคคีและสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็ง และให้ความร่วมมือกับทางราชการในการนำพาเดินหน้าปฏิรูปประเทศชาติ ให้เป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้อง โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจากทุกอำเภอจำนวน หนึ่งพัน คน และมีนักเรียนนักศึกษาอีกจำนวน สองร้อย คน หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด อำเภอ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจำนวน หนึ่งร้อย คน รวมผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน วิศรุตเฉิดฉายถ่ายภาพ ธีรพงษ์รักญาติ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน